สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือเรื่องของทีมทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทย ที่วันนี้ได้เดินทางไปที่ฟิลิปปินส์นะครับ วันนี้นะครับที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวอลเลย์บอลทีมสาวไทย ออกเดินทางด้วยเที่ยวบิน ที จี หกสองศูนย์ และก็มีนายสมพรใช้บางยางนะครับ นายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เดินทางให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลสาวไทยด้วย และก็ยังมีสื่อมวลชนนะครับ แฟนคลับกองเชียร์ไปให้กำลังใจในการเดินทางครั้งนี้ด้วย โดยศึก เอ วี ซี คัพนะครับก็กลับมาแข่งขันกันในรอบ สี่ ปี หลังจากที่ครั้งล่าสุดเมื่อ สองพันสิบแปด นะครับที่โคราช ครั้งต่อมานะครับปี สองพันยี่สิบ ก็จะจัดที่โคราชแต่ก็ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับก็เลยยกเลิกไป และก็ครั้งนี้ครับ สองพันยี่สิบสอง ก็จัดขึ้นที่ฟิลิปปินส์นะครับ โดยมีทีมที่เข้าร่วมทั้งหมด สิบ ทีมนะครับ แต่ก็ได้ถอนออกไปนั่นก็คือคาซัคสถานนะครับ ก็เลยเหลืออยู่ที่ เก้า ทีมด้วยกัน ประกอบไปด้วยฟิลิปปินส์เจ้าภาพ เกาหลี เกาหลีใต้ จีนแชมป์เก่า เวียดนาม อิหร่าน ญี่ปุ่น ไทย ไต้หวัน และออสเตรเลีย โดยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ ห้า ทีม และ สี่ ทีม แข่งขันแบบพบกันหมด ทีมอันดับ หนึ่งถึงสี่ ของทั้ง สอง กลุ่มนะครับ จะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ โดยทีมสาวไทยนะครับ จะอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับญี่ปุ่น ไต้หวัน และออสเตรเลีย อ่า ก็อยู่ในสายที่เป็น สี่ ทีมนะครับ ตามจริงก็คือมีคาซัคสถานอยู่ด้วย แต่ก็ถอนตัวไปอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ โดยนัดแรกนะครับ ไทยก็จะพบกับญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่องวันและ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ผลงานของทีมสาวไทยในรายการนี้นะครับ เคยคว้าแชมป์ในปี สองพันสิบสอง ส่วนผลงานใน สอง ครั้งล่าสุดใน สองพันสิบหก กับ สองพันสิบแปด นะครับ ไทยคว้าอันดับ สาม ทั้ง สอง ครั้งเลย แล้วเราก็มาดูตารางการถ่ายทอดสดนะครับ เราสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนได้บ้างนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาจีนพบกับเกาหลีใต้นะครับ ช่อง พี พี ที วี ถ่ายทอดสด เวลา สิบห้านาฬิกาญี่ปุ่นพบไทยนะครับ เป็นช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ และก็ พี พี เอส ดี สามสิบหก นะครับ ถ่ายร่วมกัน และก็เวลา สิบแปดนาฬิกาเวียดนามพบฟิลิปปินส์นะครับ และวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาไต้หวันพบญี่ปุ่น สิบสองนาฬิกาเวียดนามพบจีน สิบห้านาฬิกาออสเตรเลียพบไทยช่องวัน สามสิบเอ็ด และ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะครับ ถ่ายทอดสด เวลา สิบแปดนาฬิกาอิหร่านพบเกาหลีใต้ ช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะครับ ถ่ายทอดสด วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาออสเตรเลียพบไต้หวัน พี พี ที วี ถ่ายทอดสด สิบห้านาฬิกาอิหร่านพบเวียดนาม พี พี ที วี ถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาฟิลิปปินส์พบจีน และวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาเกาหลีใต้พบเวียดนามช่อง พี พี ที วี ถ่ายทอดสด เวลา สิบห้านาฬิกาไทยพบไต้หวันช่องวัน สามสิบเอ็ด และ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาฟิลิปปินส์พบอิหร่าน และวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม เวลา สิบสองนาฬิกาญี่ปุ่นพบออสเตรเลีย เวลา สิบห้านาฬิกาจีนพบอิหร่าน ช่อง พี พี ที วี ถ่ายทอดสดนะครับ ส่วนเวลา สิบแปดนาฬิกาเกาหลีใต้พบฟิลิปปินส์เป็น พี พี ที วี ถ่ายทอดสดเช่นเดียวกัน นี่คือตารางโปรแกรมการแข่งขันโปรแกรมการถ่ายทอดสดของรอบแรกนะครับ ก็ยังมีรอบต่อๆไป ก็รอติดตามชม และก็ให้กำลังใจติดตามเชียร์นับนักวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ ให้คว้าชัยกลับมายังประเทศไทยให้ได้ ใครมีอะไรคอมเมนต์นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ